สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ Divine Soul 99 คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมิถุน หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย การอ่านดวงวันนี้เป็นการอ่านดวงแบบวงกว้าง ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวบางอย่างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใคร ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมิถุนคนโสด 16-31 กรกฎาคม 2566 สำหรับคนมีแฟนและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะอยู่อีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวนะจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆสามารถไปแตะลิงก์เพื่อข้ามไป เพื่อนๆสามารถไปแตะที่ลิงก์เพื่อไปฟังในส่วนของคลิปความรักคนมีแฟนได้เลย กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเรามาดูความรักราศีมิถุนคนโสดนะคะ 16-31 กรกฎาคมนี้ ความรักจะเป็นเช่นไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูซิ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วมันมี The Tower บางคนอาจจะเพิ่งเปิดตัวเป็นโสดก็ได้นะคะ อาจจะเพิ่งเลิกลากันมา ช่วงจังหวะนี้เราเงียบเหงา เราอาจจะทบทวนในเรื่องราวที่ผ่านมา คือต้องบอกว่าบางคนเพิ่งเลิกลา เพิ่งมีปัญหามาเลยนะคะ มันมีเรื่องของความหึงหวง มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะบางคนอาจจะมีความรักที่แตกต่างวัยได้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความหึงหวงมีเข้ามา มีประเด็นทะเลาะเบาะแว้งเลิกลา เพิ่ง เดินเข้าสู่พรมแดง ในส่วนของความโสดเนี่ย นะ เป็นคนโสดป้ายแดงเลยนะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่โสดมานานแล้วโอเคโสดมานานแล้วบางทีเราอาจจะเจอใครก็ได้แล้วเรารู้สึกว่าชอบเขามากๆนะคะ แต่ว่าหลายๆอย่างมันพลิกผันพลิกโผนะ ทีนี้เป็นยังไงนะตอนนี้รู้สึกว่าอยากออกไปตามหาคนที่ใช่ ถอดใจในเรื่องของความรัก กับอดีตที่ผ่านมาหรือกับใครก็ได้ที่เราอาจจะรู้สึกดีๆนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรืออาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันหรือคนที่เกิดวันอังคารได้ด้วยเช่นกัน บางคนช่วงจังหวะนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ด้วยนะคะ หรือความรักที่แตกต่างวัยเยอะๆ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วย หรือคนที่มีฐานะดีๆธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วยเช่นกัน10 ไม้นะคะ บทสรุปเป็น9เหรียญ คนโสดนะคะ ช่วงจังหวะนี้อยากตามหาคนที่ใช่ แล้วก็เพิ่งถอดใจออกมาจากในเรื่องของความรัก ช่วงจังหวะนี้นะคะ อยู่กับตัวกับใจมีสติแล้วก็มีสมาธิ แต่บางเรื่องมันก็ถ่วงเรานะ ถ่วงอะไรนะคะ ตรงที่บางทีเรา เก็บเนื้อเก็บตัวมากจนเกินไปแล้วก็รู้สึกว่าจมอยู่กับอดีตนะคะโทษแต่ตัวเองคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆคนเก่าๆนะ อาจจะเป็นไปได้นะคะแล้วก็เหมือนมีพลังงานที่เศร้าหมองที่อยู่ในตัวเองอะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ ช่วงจังหวะนี้บางคนอาจจะนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเยอะขึ้นนะคะอ่านหนังสือเยอะขึ้นหรือเอาตัวเองไปคุกคีกับตำรับตำราซะ หรือทำงานนู่นนี่นั่นนี่นะคะเพื่อที่จะให้ลืมมันไปในเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่จังหวะนี้มิถุนนะดูดีนะคนโสด ใครก็อยากเข้ามาใกล้ชิดนะ รวมไปถึงคุณอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆคนใหม่ๆก็ได้ซึ่งมองว่าเขาอาจจะอายุมากกว่าเรา แล้วก็ มีในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงินเนี่ย ค่อนข้างที่จะแน่นนะคะหรือเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจ มีฐานะมั่นคงละ นะคะมีโอกาสพบเจอเพื่อนใหม่ๆ Page of Swords เพื่อนใหม่ๆได้ทำความรู้จักกัน คนที่พลังงานอายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะรวมไปถึงถ้าเกิดเพิ่งเลิกลากันมาก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับข่าวข่าวจากแฟนเก่าคนเก่าของเรานะคะ แต่ถ้า เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเลิกกันมานานแล้วเนี่ย ช่วงจังหวะนี้ก็มีโอกาสที่จะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามามีคนส่งเมสเสจข้อความเข้ามาหานะคะมิถุนบางคนเป็นช่วงจังหวะของการเปิดใจอาจจะมีการแชทออนไลน์เยอะขึ้นหรือใช้โซเชียลเยอะขึ้นแต่คุณน่ะ หนักใจนะคะเหนื่อย งานก็เยอะด้วย หน้าที่ความรับผิดชอบก็เยอะด้วยในส่วนของความรักเองช่วงจังหวะนี้มิถุนอาจจะเลือกที่จะอยู่ในโหมดที่โสดอยู่ แต่มันสบายใจนะมีเงินมีทองด้วยนะคะ โสดแต่ไม่เดือดร้อนนะโสดแต่สบายใจเหมือนแบบเพาะบ่ม energy ตัวเองให้ มันดีก่อนนะก่อนที่จะไปคบใครนะคะ มาดูในส่วนของข้อความความรักนะคะช่วงนี้มีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง สถานที่โปรดของฉันคือที่ที่มีคุณอยู่ด้วยกัน เอ๊ยยังไงนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอนะใครบางคนที่บอกเลิกคุณเมื่อไม่นานมานี้นะคะเขาอาจจะพูดประโยคนี้เนาะ ต่อมาค่ะ ความเจ็บปวดทำให้คุณแข็งแกร่งน้ำตาทำให้คุณกล้าหาญอกหักจะทำให้คุณฉลาดขึ้น อันนี้เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ มองว่าสำหรับบางคนยังมีพลังงานเก่าๆนะคะที่มันเพิ่งจะจบไปเนี่ยครอบงำพวกเราอยู่เยอะ นะ2ใบเลยนะแล้วก็จะต้องบอกว่ามีบางคนที่เขารู้สึกดีกับเรานะตรงนี้นะ ในส่วนของการ์ด Oracle ว่ายังไงนะคะมาดูใบนี้ก่อนเลย นกฟินิกซ์ฟื้นชีวิตมาจากเถ้าถ่าน ราศีมิถุนอาจจะเลือกที่จะเป็นคนใหม่นะคะ ทิ้งอดีต ที่มันถ่วงรั้งเหนี่ยวรั้งคุณทิ้งไป จุดอ่อนของเราก็คือบางทีเรายังไปคิดถึงคนเก่า ยังไปคิดถึงอดีต ยังไปโทษตัวเองอะไรใดๆนะคะ จังหวะนี้คุณอาจจะเลือกที่จะทิ้งอดีตแล้วก็เดินหน้าต่อไปตามหาสิ่งที่ใช่สิ่งที่เหมาะสมมากกว่า แล้วก็ฟื้นขึ้นมาแบบมีชีวิตชีวาด้วยนะ ไม่ใช่แบบสังกะตายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ที่ผ่านมาบทเรียนหลายๆอย่างมันคือการเรียนรู้มันคือการเติบโตของคุณ มันเป็นการพัฒนาของชีวิตนะคะ ชีวิตก็แบบนี้แหละทุกคน มาดูในไพ่ใบนี้นะคะว่ายังไง หลับตาและบอกว่าตัวเองสมควรที่จะรู้สึกสนุกสนาน คุณสามารถปล่อยให้ความสุขเข้ามาในชีวิตของคุณได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดในขณะนี้ก็ตาม อนุญาตให้ความสุขวิ่งเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกเศร้า รู้สึกไม่พอใจ หรือรู้สึกอะไรใดๆก็ตาม ในเมื่อความสุขมันวิ่งเข้ามาก็จงเปิดรับมันอย่าปิดกั้นนะคะ โอเค ขอให้ราศีมิถุนคนโสดมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา ไปต่อที่คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจค่ะ Move on มาที่คนโสดราศีมิถุน คนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ 16-31 กรกฎาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ สำหรับมิถุนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเนี่ย ที่ผ่านมาบางทีเราก็คิดว่าเราสบายๆได้แล้วกับคนคนนี้ที่เราแอบชอบไม่ได้จะคาดหวังอะไรใดๆ สุดท้ายเขาก็พุ่งเข้ามาให้ความหวังให้ความฝันเราอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีการสื่อสารการส่งเมสเสจหากันอะไรใดๆนะคะ แต่สุดท้ายก็เป็นเราคนเดียวที่รู้สึกเจ็บกับคนคนนี้นะคะ หรือบางทีความสัมพันธ์มันมาเร็วเค็มเร็วจริงๆนะ สำหรับบางคนอาจจะได้รู้จักกันเป็นเพื่อนกันหรืออะไรใดๆนะคะ เข้ามาแล้วก็มาจีบเราแล้วก็หนีหายไป แต่ในขณะที่เราทั้งสองคนยังไม่ได้สารภาพรักอะไรซึ่งกันและกันเลย ดังนั้นมันทำให้ราศีมิถุนเนี่ยฝันค้างนะคะ กลายเป็นเราที่ต้องนั่งเลียแผลใจอยู่แบบนี้แต่จังหวะนี้สถานการณ์แห่งความรัก มันเหมือนจะมีการจับมือกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะราศีมิถุนเกี่ยวกับเรื่องคู่เนี่ยมีเข้ามานะคะ คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจก็มีโอกาสนะที่จะได้จับมือใครเดินไปด้วยกันนะคะ ยังไงต่อนะคะ มีเสน่ห์ มีพลังงานแห่งความรักมากมายเหลือเกินในตัวคุณ คนที่เขามองเห็น คนที่เขาชื่นชอบอะไรใดๆก็ตาม จังหวะนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มเติม หรือบางทีมันหมายถึงคนที่เราแอบชอบนี่แหละ แต่ก็ต้องสแกนให้ดีๆนะคะว่าในความสัมพันธ์นั้นมันเป็น 1 2 3 หรือเปล่า อันนี้ต้องดูนิดหนึ่งนะคะ เพราะบางทีเรารู้ทั้งรู้ว่าเขามีแฟนแล้วหรือเขา move on จากเราไปตั้งนานแล้ว แต่เราเองนั่นแหละที่ยังไม่ move on ยังคงรอคนคนนั้นอยู่ หรือถ้าเกิดมีการทักทายกลับมาก็เหมือนว่าหัวใจเรายังมีหวังกับคนที่เขาสถานะไม่เคลียร์แบบนี้ อยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำใจได้ ช่วงจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่า move on ยาก เพราะว่าตัวเราอะแขวนรอเขา เรารอเขา เราไปไหนไม่ได้ เรารู้สึกติดลม เรารู้สึกว่าเราต้องรอเขา เขานี่แหละเป็นคนที่ใช่ แต่ว่าในช่วงจังหวะนี้ความรักความสัมพันธ์เองมันก็จะค่อยๆเติบโต แต่มันอาจจะ ช้ามากนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเลย แล้วก็สำหรับบางคนเอง มิถุนถ้ารู้ว่าคนไหนเป็นพิษ บางทีคุณก็พร้อมที่จะทิ้งหัวใจคุณเพื่อไปหาสิ่งที่ใช่มากกว่า ไปเริ่มต้นในสิ่งใหม่ที่ใช่มากกว่า แต่ถ้าเขาคนนั้นที่เราไปแอบชอบเขาไม่ได้มีใครไม่ได้มีแฟนอะไรใดๆเลย มันหมายความว่าความสัมพันธ์ของเรากำลังพัฒนาไปอย่างช้าๆนะคะ ก็จะเริ่มเห็นผลอะไรละ นะสำหรับบางคนก็คืออยู่ในโหมดของ Friend Zone กันนั่นแหละนะคะ เนี่ย 7 เหรียญเนี่ย แล้วก็ไพ่สรุปเป็น 10 ถ้วยนะคะ มีแนวโน้มในเรื่องของความรักที่เราจะรู้สึกว่ามีความสุข มีจังหวะของการเติมเต็มกันและกันได้ด้วยนะ ความรักมันเป็นไปแบบช้าๆเนาะ slow slow แต่มันก็ ยังหวังผลได้ แต่ในส่วนของใครที่ไปแอบชอบคนที่เขามี พันธะอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นประเด็น ที่ทำให้เราเองนั่นแหละที่เจ็บใจไปเองนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูข้อความนะคะ ถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกมิถุนเขาจะบอกว่าอย่างไร Will you marry me แต่งงานกับฉันนะ ว้าย มีพลังงานนะเนี่ย สำหรับมิถุนแอบชอบใครเนี่ย มีแนวโน้มที่เขา คิดตรงกันกับเรานะ แล้วยังไงเดียความสัมพันธ์มันค่อยๆเติบโตนั่นแหละนะต่อมาบอกอะไรอีก ฉันหลงรักคุณ มีใครบางคนหลงรักคุณก็คือเขานั่นแหละ ต่อมา ฉันติดคุณงอมแงมเลย นี่ <laughs> ว้ายตายแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ ถ้าคนนั้นเขาไม่ได้ว่าติดว่ามีใครนะคะ ก็สามารถที่จะ เดินหน้าต่อได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของ การ์ด Oracle นะคะ ใบนี้ Coffin ไม่ใช่ Coffee ใช่ไหมนะ โลงศพนั่นเอง บางอย่างถึงเวลาจบก็ต้องจบนะคะ ถึงเวลาปล่อยก็ต้องปล่อย เพราะว่า มันเป็นเหมือน ช่วงจังหวะที่จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้ว อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ อะไรที่มันนานเกินไป แอบชอบเขานานเกินไป ความสัมพันธ์ไม่ไปไหน ยังโฮกันอยู่แบบนี้ ยังได้แต่รู้สึกเจ็บปวดอยู่แบบนี้นะคะ จำเป็นต้องปล่อยไปคุณมีชีวิตใหม่ของคุณนะคะคุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจังหวะนี้ถ้าเกิดเราแอบชอบใครแล้วมันเจ็บปวดแล้วเรายอมปล่อยเราเริ่มต้นใหม่นะคะมีโอกาสที่จะพบความรักครั้งใหม่ ความรักที่มาจากคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่เราแอบชอบก็เป็นไปได้นะคะมีแนวโน้มมากๆก็คือมันโดดเด่นในเรื่องของความรักอะ แล้วก็สำหรับใครที่เลิกไปแล้วบางทีเราก็ต้องปล่อยแล้วแหละนะคะ จังหวะนี้ต้องเปิดโอกาส ให้กับ ตัวเอง เปิดโอกาสในสิ่งใหม่ๆนะคะ อันไหนที่ไม่ใช่อันไหนที่มันทรมานอันไหนที่ดูแล้วมันไม่มีทาง นะ บางคนชอบเสพอยู่ชอบเจ็บติดกับความเจ็บปวดหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะก้าวเดินอันนี้เป็นจังหวะที่คุณจะต้องเดินออกไปตามหาสิ่งที่ใช่แล้วอันไหนที่ไม่ใช่ก็ทิ้งไปนะคะมันมีโอกาสที่จะพบเจอความรักครั้งใหม่ๆ New beginning การเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะแต่ขอให้ทิ้งสิ่งเก่าไปก่อนเนาะไม่งั้นมันเริ่มไม่ได้หรือบางทีในคนที่แอบชอบกันถ้ายังไม่นานมากจนเกินไปบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะช่วงจังหวะนี้ ต่อมาใบนี้ power พลัง คุณรู้โดยสัญชาตญาณว่าอะไรเหมาะสมกับคุณ และคุณมีอำนาจที่จะปฏิเสธหรือเดินจากไปได้ทุกเมื่อคุณมีพลังนะคะ คุณรู้ว่าอะไรเหมาะสมตามสัญชาตญาณคุณเลยคุณรู้ว่าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุข และเป็นสิ่งที่เติมเต็มและอะไรที่เข้ามาเอาเปรียบคุณเข้ามาทำร้ายคุณ คุณอย่าบอกนะว่าคุณไม่มีทางเลือกคุณทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากรอเขาคุณจะ นอนรอร้องไห้กระซิกกระซิกแบบนี้อย่างเดียวไม่ได้นะคะ คุณมีพลังขอให้คุณมั่นใจในตัวเองคุณสามารถเลือกเส้นทางใหม่ได้ ป้ายนี้มันไม่ใช่ป้ายสุดท้ายของคุณคุณมีโอกาสความรักหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเสมอ เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะความรักหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทางคุณเป็นที่รักของจักรวาล ขอให้ราศีมิถุนคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ